สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai Update Hub วันนี้เรามีเรื่องที่ทั่วทั้งอาเซียน รวมถึงประเทศมหาอำนาจทางทหารหลายชาติ ต่างกำลังตั้งคำถามอย่างจริงจัง เพราะเหตุการณ์นี้อาจเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศลาวไปแบบไม่หวนกลับอีกต่อไป จากประเทศที่หลายคนเคยมองว่าเงียบ เรียบง่าย กำลังทหารถ่อมตัว สู่ประเทศที่เริ่มเปิดเผยโครงการด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ที่มีความซับซ้อนสูงในปี 2025 หลายคนอาจไม่เคยเชื่อว่าลาวจะสามารถพัฒนาด้านเทคโนโลยีการทหารได้อย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี แต่การประกาศเปิดตัวโครงการใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Project Black Falcon หรือเหยี่ยวดำ ได้สร้างแรงสะเทือนในแวดวงการยุทโธปกรณ์เป็นวงกว้าง เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวอาวุธใหม่ แต่มันคือการแสดงว่าลาวกำลังก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ระดับสากล จากเดิมลาวเป็นประเทศที่นำเข้าเทคโนโลยีทางทหารแทบทั้งหมด แต่ในโครงการนี้ทีมวิจัยและสถาบันเทคโนโลยีของลาวร่วมกันพัฒนาระบบ AI และโครงสร้างอากาศยานแบบไร้คนขับด้วยตัวเอง ภายใต้ชื่อ Black Falcon A9 ซึ่งเป็นโดรนขนาดกลางถึงใหญ่ที่ถูกออกแบบเพื่อรองรับการปฏิบัติการหลายรูปแบบ ทั้งการสอดแนม การควบคุมระบบผ่านดาวเทียม การสนับสนุนการรบทางอากาศ รวมถึงภารกิจช่วยเหลือฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกล สิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายประหลาดใจ ไม่ใช่รูปลักษณ์หรือการโชว์บินต่อสาธารณะ แต่คือระบบ AI โดยเฉพาะ ซึ่งมีความสามารถในระดับที่สามารถประเมินสถานการณ์สงครามจำลองได้แบบเรียลไทม์ ทำให้มันสามารถตัดสินใจหลบหลีก ตรวจจับเป้าหมาย และจัดลำดับความสำคัญได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับมนุษย์ทุกขั้นตอน จุดนี้เองที่ประเทศต่างๆ ในอาเซียน โดยเฉพาะไทย เวียดนาม สิงคโปร์ เริ่มจับตา เพราะระบบดังกล่าวเคยมีให้เห็นเฉพาะในประเทศที่มีงบประมาณทางทหารสูง เช่น สหรัฐอเมริกา จีน หรืออิสราเอลเท่านั้น เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพโดยรวม Black Falcon A9 สามารถบินได้ต่อเนื่องประมาณ 27-36 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและรูปแบบภารกิจ ใช้ระบบเชื้อเพลิงผสมระหว่างเชื้อเพลิงอากาศยานและระบบช่วยประหยัดพลังงานที่ประมวลผลด้วย AI เพื่อปรับแรงขับให้เหมาะสมกับระดับความสูงในขณะปฏิบัติการ ตัวเครื่องมีการเคลือบสารลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นในสงครามสมัยใหม่ ในส่วนระบบควบคุมสามารถสั่งการได้ 3 รูปแบบ คือการควบคุมจากภาคพื้นดินโดยตรง ระบบกึ่งอัตโนมัติ และระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่ใช้ AI ตัดสินใจอย่างต่อเนื่อง การเลือกใช้โหมดขึ้นอยู่กับภารกิจและระดับความเสี่ยง ซึ่งจุดนี้ถือเป็นความยืดหยุ่นที่หลายประเทศให้ความสนใจ ขณะที่เรื่องราคาก็ถือว่าสร้างความสนใจอย่างมาก Black Falcon A91 ลำมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 4.5 ถึง 7.8 ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าสินค้ารุ่นใกล้เคียงจากตะวันตกเกือบครึ่งหนึ่ง การตั้งราคาที่แข่งขันได้แบบนี้ทำให้ลาวมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นผู้ส่งออกยุทโธปกรณ์ระดับกลางในอนาคต โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสริมสร้างกองทัพแต่ไม่มีงบประมาณมากนัก อย่างไรก็ตามคำถามสำคัญคือลาวจะสามารถรักษามาตรฐานและพัฒนาความสม่ำเสมอในการผลิตในระยะยาวได้หรือไม่ เพราะการสร้างเทคโนโลยีระดับนี้ไม่ใช่แค่ผลิตต้นแบบแล้วจบ แต่ต้องมีโครงสร้างสนับสนุนเช่นบุคลากรวิศวกรรมระบบซ่อมบำรุงและงบประมาณการพัฒนาต่อเนื่อง ถ้าลาวทำได้สำเร็จก็หมายความว่าดุลอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ในอาเซียนจะเปลี่ยนไป ไทยและเวียดนามในฐานะกองทัพชั้นนำของภูมิภาคอาจต้องเร่งลงทุนด้าน AI และโดรนอัจฉริยะมากขึ้นเพราะสงครามยุคใหม่ไม่ได้ตัดสินกันด้วยจำนวนทหารอีกต่อไป แต่ตัดสินกันด้วยข้อมูลความแม่นยำและความเร็วในการวิเคราะห์ โครงการนี้อาจไม่ใช่การแสดงกำลังเพื่อข่มประเทศอื่น แต่คือการบอกว่าลาวพร้อมจะยืนในเวทีโลกด้วยเทคโนโลยีที่สร้างด้วยมือของตัวเอง และนั่นอาจเป็นก้าวสำคัญที่จะยกระดับเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว หากสามารถผลิตและส่งออกได้อย่างต่อเนื่อง รายได้จากอุตสาหกรรมนี้อาจมีมูลค่าสูงกว่าหลายภาคส่วนในประเทศรวมกัน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai Updates Hub เพื่อไม่พลาดเรื่องราวการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านทหาร การเมืองและเทคโนโลยีจากทั่วทั้งอาเซียนและทั่วโลก สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai Updates Hub วันนี้เรามีเรื่องที่ทั่วทั้งอาเซียน รวมถึงประเทศมหาอำนาจทางทหารหลายชาติ ต่างกำลังตั้งคำถามอย่างจริงจัง เพราะเหตุการณ์นี้อาจเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศลาวไปแบบไม่หวนกลับอีกต่อไป จากประเทศที่หลายคนเคยมองว่าเงียบ เรียบง่ายกำลังทหารถ่อมตัวสู่ประเทศที่เริ่มเปิดเผยโครงการด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ที่มีความซับซ้อนสูงในปี 2025 หลายคนอาจไม่เคยเชื่อว่าลาวจะสามารถพัฒนาด้านเทคโนโลยีการทหารได้อย่างก้าวกระโดดในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี แต่การประกาศเปิดตัวโครงการใหม่ที่ใช้ชื่อว่า Project Black Falcon หรือเหยี่ยวดำ ได้สร้างแรงสะเทือนในแวดวงการยุทโธปกรณ์เป็นวงกว้าง เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเปิดตัวอาวุธใหม่ แต่มันคือการแสดงว่าลาวกำลังก้าวเข้าสู่สนามแข่งขันเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ระดับสากล จากเดิมลาวเป็นประเทศที่นำเข้าเทคโนโลยีทางทหารแทบทั้งหมด แต่ในโครงการนี้ทีมวิจัยและสถาบันเทคโนโลยีของลาวร่วมกันพัฒนาระบบ AI และโครงสร้างอากาศยานแบบไร้คนขับด้วยตัวเอง ภายใต้ชื่อ Black Falcon A9 ซึ่งเป็นโดรนขนาดกลางถึงใหญ่ที่ถูกออกแบบเพื่อรองรับการปฏิบัติการหลายรูปแบบ ทั้งการสอดแนม การควบคุมระบบผ่านดาวเทียม การสนับสนุนการรบทางอากาศ รวมถึงภารกิจช่วยเหลือฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกล สิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายประหลาดใจ ไม่ใช่รูปลักษณ์หรือการโชว์บินต่อสาธารณะ แต่คือระบบ AI โดยเฉพาะซึ่งมีความสามารถในระดับที่สามารถประเมินสถานการณ์สงครามจำลองได้แบบเรียลไทม์ทำให้มันสามารถตัดสินใจหลบหลีก ตรวจจับเป้าหมายและจัดลำดับความสำคัญได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับมนุษย์ทุกขั้นตอน จุดนี้เองที่ประเทศต่างๆ ในอาเซียนโดยเฉพาะไทย เวียดนาม สิงคโปร์เริ่มจับตาเพราะระบบดังกล่าวเคยมีให้เห็นเฉพาะในประเทศที่มีงบประมาณทางทหารสูง เช่นสหรัฐอเมริกา จีน หรืออิสราเอลเท่านั้น เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพโดยรวม Black Falcon A9 สามารถบินได้ต่อเนื่องประมาณ 27-36 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและรูปแบบภารกิจ ใช้ระบบเชื้อเพลิงผสมระหว่างเชื้อเพลิงอากาศยานและระบบช่วยประหยัดพลังงานที่ประมวลผลด้วย AI เพื่อปรับแรงขับให้เหมาะสมกับระดับความสูงในขณะปฏิบัติการ ตัวเครื่องมีการเคลือบสารลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นในสงครามสมัยใหม่ ในส่วนระบบควบคุมสามารถสั่งการได้ 3 รูปแบบ คือการควบคุมจากภาคพื้นดินโดยตรงระบบกึ่งอัตโนมัติและระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่ใช้ AI ตัดสินใจอย่างต่อเนื่องการเลือกใช้โหมดขึ้นอยู่กับภารกิจและระดับความเสี่ยง ซึ่งจุดนี้ถือเป็นความยืดหยุ่นที่หลายประเทศให้ความสนใจ ขณะที่เรื่องราคาก็ถือว่าสร้างความสนใจอย่างมาก Black Falcon A91 ลำมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 4.5 ถึง 7.8 ล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าสินค้ารุ่นใกล้เคียงจากตะวันตกเกือบครึ่งหนึ่ง การตั้งราคาที่แข่งขันได้แบบนี้ทำให้ลาวมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นผู้ส่งออกยุทโธปกรณ์ระดับกลางในอนาคต โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสริมสร้างกองทัพแต่ไม่มีงบประมาณมากนัก อย่างไรก็ตามคำถามสำคัญคือลาวจะสามารถรักษามาตรฐานและพัฒนาความสม่ำเสมอในการผลิตในระยะยาวได้หรือไม่ เพราะการสร้างเทคโนโลยีระดับนี้ไม่ใช่แค่ผลิตต้นแบบแล้วจบ แต่ต้องมีโครงสร้างสนับสนุนเช่นบุคลากรวิศวกรรมระบบซ่อมบำรุงและงบประมาณการพัฒนาต่อเนื่อง ถ้าลาวทำได้สำเร็จก็หมายความว่าดุลอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ในอาเซียนจะเปลี่ยนไป ไทยและเวียดนามในฐานะกองทัพชั้นนำของภูมิภาคอาจต้องเร่งลงทุนด้าน AI และโดรนอัจฉริยะมากขึ้นเพราะสงครามยุคใหม่ไม่ได้ตัดสินกันด้วยจำนวนทหารอีกต่อไป แต่ตัดสินกันด้วยข้อมูลความแม่นยำและความเร็วในการวิเคราะห์ โครงการนี้อาจไม่ใช่การแสดงกำลังเพื่อข่มประเทศอื่น แต่คือการบอกว่าลาวพร้อมจะยืนในเวทีโลกด้วยเทคโนโลยีที่สร้างด้วยมือของตัวเอง และนั่นอาจเป็นก้าวสำคัญที่จะยกระดับเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาว หากสามารถผลิตและส่งออกได้อย่างต่อเนื่อง รายได้จากอุตสาหกรรมนี้อาจมีมูลค่าสูงกว่าหลายภาคส่วนในประเทศรวมกัน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai Updates Hub เพื่อไม่พลาดเรื่องราวการวิเคราะห์สถานการณ์ด้านทหาร การเมืองและเทคโนโลยีจากทั่วทั้งอาเซียนและทั่วโลก